สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สงสัยแต่ได้คำตอบ รายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักเรื่องลึกลับ น่าทึ่ง และน่าค้นหาแบบง่ายๆ ฟังเพลินสบายๆ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่ดูเหมือนน่ารัก แต่ความจริงแล้วอันตรายกว่าที่คิดหลายเท่า นั่นก็คือ กบพิษ หรือที่เรียกว่า Poison Dart Frog เจ้าสัตว์ตัวจิ๋วที่มีสีสันสดใสเหมือนลูกกวาด แต่กลับเป็นหนึ่งในสัตว์ที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก แล้วทำไมสิ่งมีชีวิตที่อันตรายถึงต้องมีสีสันสดใส สีเหล่านั้นบอกอะไร พิษของมันแรงแค่ไหน และทำไมชนเผ่าดั้งเดิมถึงใช้มันทำอาวุธล่าสัตว์ได้ มาร่วมหาคำตอบด้วยกันครับ ลองจินตนาการว่าคุณเดินอยู่ในป่าฝนอเมซอนที่ชื้นแฉะ มีเสียงแมลงร้องระงม และทันใดนั้น คุณเห็นอะไรบางอย่างสีสดบนใบไม้ สวยสะดุดตา หลายคนอาจคิดว่าเป็นสัตว์น่ารัก หรือแมลงสวยๆสักตัว แต่ความจริงแล้วนั่นอาจคือสัญลักษณ์เตือนภัยตามธรรมชาติว่า อย่าแตะเด็ดขาด กบพิษขึ้นชื่อเรื่องสีสันจัดจ้าน ไม่ว่าจะเป็นเหลือง น้ำเงิน เขียว แดง หรือส้ม เพราะสีสดเหล่านี้คือสัญญาณเตือนศัตรูว่า ฉันมีพิษนะจ๊ะ ระวังให้ดี ธรรมชาติเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า aposematism หรือการใช้สีเพื่อเตือนความอันตราย ซึ่งน่าสนใจมาก เพราะมันตรงข้ามกับสัตว์ส่วนใหญ่ที่มักพรางตัว แต่กบพิษกลับเลือกใช้ความเด่นเพื่อไม่ให้ถูกกิน แล้วพิษของมันร้ายแรงแค่ไหน คำตอบคือ ร้ายกาจถึงขั้นสามารถฆ่ามนุษย์ได้หลายคนภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง กบพิษบางชนิด เช่น Golden Poison Dart Frog มีพิษที่ชื่อว่า Batrachotoxin เป็นสารที่เข้าไปขัดขวางการทำงานของระบบประสาท ทำให้กล้ามเนื้อเป็นอัมพาต หายใจไม่ได้ และเสียชีวิตได้โดยไม่ต้องกลืนหรือโดนกัด เพียงแค่สัมผัสผิวหนังที่มีรอยแผลก็เสี่ยงอันตรายแล้ว